สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Milky Story ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเทปพิเศษนะคะ ที่มิวก็จะมีทั้งไลฟ์ด้วย แล้วก็เป็นเทปที่มิวนะคะจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ แต่ว่าวันนี้มิวไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะ เพราะว่ามิวมีกูรูนะคะ มาด้วยอีกหนึ่งท่านนะคะและนั่นก็คือ
เดี๋ยวรอคนก่อนก็ได้ไม่รอคนเหรอไม่รอคนเหรอ
ไม่ <laughs> เป็นไรลุยไปเลย
รอคนก่อน <laughs>
เย้
มีคนมาแล้วคนหนึ่ง
อันนี้นะคะก็คือน้องชายของมิวเองน้องนัทนะคะ
ครับ
น้องนัทก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะมาสู่สายตาประชาชน แต่ว่าความพิเศษของน้องนัทก็คือน้องนัทจะรู้เรื่องรถเยอะมากเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะให้น้องนัทนะคะ มาช่วยรีวิวให้ฟัง ในส่วนของรถคันใหม่นะคะ ก็คือรุ่น
Yaris Ative ครับ ตัว Premium Luxury ครับ
แล้วนี่คือตัว มันมีสองตัว
อันนี้จะเป็นตัวโฉมเก่าครับ จะเป็นตัว Yaris Ative เหมือนกันตัวสปอร์ตครับ ตัว S Plus
โอเค อย่างนั้นเรามาดูตัวนี้ดีกว่า ก็คือตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุด
ใช่ครับ รอรถนานมาก ประมาณ5 เดือนกว่าๆจองตั้งแต่เปิดตัวเลย จองตั้งแต่ยังไม่ได้ทดลองขับครับ ก็เป็น Toyota คือใช้ได้แหละ
เรามั่นใจ
ตัว
ทีนี้ยังไงบ้างโฉมหน้าอะไรยังไง
นี้ก็การออกแบบมันก็จะออกแบบเน้น ดูความพรีเมียมสวยหรูมากขึ้นครับ ก็จะเริ่มจากพวกแบบกระจังหน้า พวกคิ้วพวกนี้จะเป็นสี
เขาเข้าไหมคะ
ดำเงาหมด ครับผม แล้วก็ที่แปลกกว่าตัวอื่นเลยคือจะมี ตัวนี้ครับ ก็คือจะเป็นที่ดักลม อันนี้เป็นช่องจริงนะ ตามหลัก aerodynamic ก็คือจะสามารถใช้งานได้จริงครับ ก็คือเราขับไปลมก็จะเข้า แล้วก็ผ่านออกทางตรงล้อหลัง ก็คือจะทำให้ aerodynamic ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ระบายความร้อนของ เบรกได้ ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวท็อปก็จะมีกระจกมองข้างนะสีดำเงา จะเป็นตัวที่ บ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปนั่นเอง แล้วก็อันนี้มีแบต60 ปีให้ครับสำหรับคนที่ซื้อและออกรถภายในธันวาปี 65 ที่ผ่านมา
อันนี้เขาอยากได้กันนะ ไม่รู้ทำไมเนาะ
หลายร้อยด้วยครับไปซื้อ
หลายร้อย
600-700 บาทได้ เบิกศูนย์ เส้นสายรอบคันก็จะดู
ข้างหลัง
เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกว่าตัวเดิมครับดูเหลี่ยมสันเพิ่มมากขึ้น ถ้าตัวเดิมก็จะดูแบบ
อันนี้มันจะเป็นเหลี่ยมๆ
โค้งๆมนๆป่องๆหน่อย
มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะแบบเป็น wave เป็น curve ตัวเดิมมันจะไม่เป็นสีก็จะมีความต่าง อันนี้ก็คือสีเทา
จริงๆมันสีบอลเงินเหมือนกันนะ แต่อันนี้เป็นบอลเงิน
คนละเฉด
metallic ครับ แต่อันนี้จะเป็นบอลเงินเฉดใหม่ ซึ่งจะถ้ามองดีๆ จะเห็นเหลือบเงาม่วงๆของสี metallic ด้วย ในบางมุมที่แสงตกกระทบครับ โดยรวมก็จะสีดูสวยขึ้น เป็นสีเดียวกับสีในแคมรี่
กล้องรอบคัน
อันนี้เป็นอาชาของตัวท็อปก็จะมีระบบToyota Safety Sense มาค่อนข้างครบเลยครับ จะมีกล้องรอบคันมีเซ็นเซอร์หน้าหลัง
ท้ายมีอะไรใหม่ไหมครับเนี่ย
ท้ายก็ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้4ตัวจากโรงงานเลยซึ่งปกติจะไม่มีแล้วก็จะมีแต่ง diffuser หลัง อันนี้ built-in มาจากทางโรงงานเลยครับและอันนี้จะเป็นช่อง แต่งให้มันรับกับข้างหน้า แต่อันนี้ไม่ได้ใช้งานอะไรอันนี้ผมก็มีติดตั้งตัวสปอยเลอร์หลังตัวชุดแต่งรุโซ่เพิ่มขึ้นมาครับ
อันนี้แต่งเพิ่ม
ตัวนี้จะเป็นดำเงาหมดเลยถ้าเป็นตัวท็อป
ข้างหลังมีความพิเศษ
ฝากระโปรงหลังอันนี้จะใหญ่ขึ้นกว่าตัวเก่าแล้วก็ความพิเศษของมันก็คือ เราสามารถ ยกขึ้นมาปิดเราใส่สัมภาระข้างในที่เราไม่อยากให้คนอื่นเห็นก็ยกขึ้นมาแล้วก็แขวนไว้ได้ ก็จะแบ่งเป็น partition ได้และอีกส่วนหนึ่งก็คือ คุณสาวๆชอบแน่นอนครับเขาจะมีเป็นหลุม เก็บรองเท้าเก็บของให้เรียบร้อยเลย
รองเท้า อันนี้ความจริงรถมาเงานะคะแต่ว่าลุยเข้ามานิดนึงนะคะก็
ตัวนี้ไฟท้ายก็จะเป็น
จะฝุ่นเข้าไปหน่อย
ตัวใหม่ครับ
อืม
เป็น sequential ครับ ไฟท้ายวิ่งนั่นเอง
อาจจะไม่เห็นนะมัน
อาจจะเหมือนรถเก็บขยะ
ปุ๊บ มันจะเป็นวิ่ง
อ้าว
เทศบาล
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อะไรประมาณนั้น
เอาเหรอยังไม่รู้เลยว่าเป็นแบบนี้เนี่ย
ใช่สวยมาก
อ๋อไฟเลี้ยวจะเป็นวิ่งไฮโซ
ใช่ครับไฟถอยตัวนี้เป็น LED ตัวนี้เป็นFull LED ทั้ง จะบอกว่าแทบทั้งคันเลยก็ได้ไฟหน้าไฟสูงไฟหรี่ไฟ daylight พวกนี้จะเป็น LED หมดเลยครับ
อันนี้เราเข้าไปดูข้างในกัน
ในส่วนของตัวท็อปนะครับจะได้ภายในเป็นสีแดงจะแตกต่างจากตัวอื่นเป็นแดง เหมือนกับแดงเฉดแบบเบอร์กันดีสีของกล้องอาจจะดู ไม่เหมือนกันต้องลองไปดูตัวจริงที่ศูนย์ดูครับ
สวยมาก
ใช่ครับ แล้วก็ตรงที่วางแขนเนี่ยครับ สีดำเงามันไม่ใช่ดำเงาอย่างเดียวนะมันจะมี texture เหมือนแบบลายข้าวหลามตัดด้วยถ้ามองดีๆนะ ก็จะเป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งครับ
อืม
ใช่ ส่วนตรงคอนโซลก็จะเหมือน รถทั่วๆไปครับแต่ว่าจะมีพิเศษตอนนี้ก็คือลูกค้าเรียกร้องเข้ามาวัยรุ่นส่วนมากเขาจะขอที่ วางแก้วน้ำก็จะมีทั้งสองฝั่งครับตัวนี้ก็อย่างนี้ ก็จะทำให้เครื่องดื่มเราเย็น ประมาณนึงด้วย
อืม
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับจอ9 นิ้วครับผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto ครับแต่ยังไม่ใช่ Wireless ครับก็คือยังต้องเสียบสายอยู่ก็คือสายอยู่ตรงนี้ครับ
มีระบบอะไรพิเศษบ้างคะ
เรื่อง Safety Sense เดี๋ยวผมขอบอกก็ขอไล่ตรงนี้ก่อนก็จะเป็น Auto นะครับแล้วก็ จุดสำคัญเลยที่ ตัวนี้ยังไม่มี ที่ไหนมาก่อนเลยก็คือระบบ PM 2.5 ครับอันนี้ทาง Toyota เขา ชูจุดขายมากเลยก็คือ มันใช้ได้ผลจริงนะครับก็คือ เนี่ยมันจะมีคลิป
กรองฝุ่นแล้วครับ
ใช่ครับมันจะวัดว่า อากาศภายในดีแค่ไหนก็คือเราอันนี้สามารถปิดเปิดได้อันนี้ก็คือปิด เปิดปุ๊บมันก็จะกรอง อย่างอันนี้เราอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับฝุ่นมันก็จะเยอะหน่อยปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่เขียวสุด แต่ถ้าเกิดช่วงที่ฝุ่นมันเยอะๆมันจะขึ้นไปแดงแล้วมันก็จะเร่ง ลมแอร์เพื่อที่จะกรองอากาศให้มันก็จะกลับไปที่เขียว ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้ด้วยจากโรงงานและที่สำคัญจะมี ambient light ครับสามารถเปลี่ยนสีได้64สี
เปลี่ยนให้ดูหน่อย
นี่ครับอันนี้จะเป็นสีออกสีขาวๆนะครับครับสีน้ำเงิน
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยว
ใช่ครับมันต้องดูมืดๆหน่อย
อาจจะไม่เห็นดู
อันนี้สีเขียว
เปลี่ยนเป็นสี
มีทั้งหมด4ที่จะมีที่แรกนะครับเป็นเส้นยาวไปที่ที่2อยู่ตรงนี้ครับสีตาม
อ๋อเห็นแล้ว
ที่ที่3ที่4คือจะอยู่ตรงที่วางขวดน้ำตรงนี้ตอนมองไม่เห็น แต่ว่าถ้าตอนคืนจะเห็น
อืมใช่ใช่
อันนี้เป็น ambient light ครับ64สีเปลี่ยนได้เหมือน
นะ
รถยุโรปเลย ครับแล้วตัวนี้ ไฟเพดานจะเป็น LED หมดเลย จะมีไฟอ่านแผนที่แล้วก็ไฟกลางเก๋งครับตัวนี้จะมีระบบ Welcome Light ด้วยคือเราเดินเข้าใกล้รถปุ๊บไฟภายในห้องโดยสารจะสว่างขึ้นมาให้เป็นไฟ Welcome Light ต้อนรับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็น มีที่เก็บแว่นให้และอีกหนึ่งสิ่งที่ทาง Toyota เขายินดีนำเสนอเลยคือนี่ครับกระจกแต่งหน้า
ใหญ่มาก
แท น โคตร
อืม
ใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่ครับส่องไปถึงคนข้างหลังสบายเลย
<laughs> อันนี้มีอันนี้อันเล็ก
ส่วนฝั่งนี้จริงๆไม่มีให้
ปกติมี
มันเป็นธรรมดาเรียบไปเลยแต่อันนี้ผมซื้อศูนย์เปลี่ยนมา
พิเศษ
มันต้องสำคัญจริงๆเขาน่าจะแบ่งสักครึ่งหนึ่งเนาะไปฝั่งนี้ อันนี้คือใหญ่มากส่องได้ทั้งคันเลยจริงๆ ใช่ครับก็ทีนี้มาถึงในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ก็ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นไฟ auto ระบบทีนี้ระบบจะมีค่อนข้างเยอะเลย Safety Sense ก็ถ้าเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับก็จะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้จะเป็นจอ Full Digital ขนาด 7 นิ้วครับ จะไม่มีอนาล็อกเลย จะเป็นดิจิตอลหมดเลย สามารถปรับเปลี่ยนการตั้งค่าได้แทบทุกอย่างเลย ตรงนี้จะเป็น multifunction ครับ ฝั่งนี้จะเป็นบวกลบเสียง ในส่วนของปุ่มนี้จะเป็นปุ่มของกล้องรอบคันนะครับ จะแสดงผลกดไปหนึ่งทีปุ๊บก็จะขึ้นมา กดแล้วก็จะแสดงให้เลือกมุมภาพได้ครับ
สุดยอดมากเลยอ่ะอันเนี้ย
ว่าจะอันนี้ด้านข้าง
อืม
อันนี้กล้องด้านหน้า
ด้านหน้า
ปึ๊บไม่เห็น
ใช่
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
เออ
กดทีนึงปุ๊บจะแสดงผลของกล้องรอบคัน อันนี้คือด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกล้องรอบคันนะครับ กดอีกทีนึงก็จะแสดงมุมมองด้านข้าง ข้างซ้ายข้างขวา
อืม
เจ๋งมาก
อาจจะไม่ชัดมาก แต่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะดีกว่าไม่มีครับแน่นอน
เมื่อกี้เหมือนถ่ายจากดาวเทียม
อันนี้จะเป็นกล้อง
อืม
ครับ
อ่ะมุมสูงมุมสูง
ปุ๊บกดทีก็จะหายไป ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลย
เป็นกล้องหลัง
อันนี้ก็เป็นภาพจำลองรถ
ว่าเราอยู่ทิศทางไหนใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็เป็นเส้นบอกระยะ บิดพวงมาลัยมันจะตามด้วยนะ นี่ไง
อ่า สุดยอดนะ
อืม
เส้น
เส้นอันนี้คือเส้นอันนี้คือล้อรถเรา
ใช่
แล้วพอเข้าใกล้ๆมันจะมีสัญญาณเตือนอีกเดี๋ยวว่าใกล้แล้วนะ แต่มันจะมีเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นอะไรที่มันเอาออกได้อะ
เซนเซอร์
เซ็นเซอร์
ระบบการทำงานของ Toyota Safety Sense นี้จะทำงานผ่านกล้องคู่หน้า
ปึ๊บ
ถ้าจะถ่ายจากรถจะเห็นจะเป็นกล้องคู่ กล้องสเตอริโอคู่ 2 ตัว คอยจับ เส้นถนน คอยจับรถคันหน้า จะผมคิดว่ามันพัฒนาไปดีกว่าเรดาร์เพราะเรดาร์เมื่อก่อนจะอยู่ตรงโลโก้ตา Toyota ทีนี้แบบพอเวลาขับไปเจอเศษโคลนเศษอะไรที่บางโลโก้มันอะเนาะ
อืม
มันก็จะทำให้ เรดาร์ สกปรกก็อาจจะแสดงผลพวก Safety Sense ผิดพลาดได้
อืม
ครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ ตัวท็อปมีแต่ตัวอื่นจะไม่มีคือลำโพง 6 ตัวของ Pioneer ครับ
เสียงดีมาก
เสียงดีครับ อันนี้ผ่านการ burn ไปประมาณ100 ชั่วโมง เสียงดีขึ้นเยอะครับสำหรับคนหูฟังที่ธรรมดาไม่ได้เสียงเทพมากก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม เสียงค่อนข้างโอเค ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม ก็จะมีสามารถตั้งค่าเซตค่าต่างๆได้ในที่หน้าจอเลย ครับทีนี้มาที่ อ๋อ อันนี้กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้ามาจากโรงงานเลย ครับพร้อม memory ครับผม ทีนี้มาในส่วนของ Safety Sense ต่างๆนะครับ ก็จะมีระบบ เรดาร์ Cruise Control อันนี้ระบบนี้ก็คือสามารถ
อืม
รถเราสามารถขับตามคันหน้าเร่งและเบรกให้ จนถึงจุดหยุดนิ่งพอติดไฟแดงปุ๊บ เราแค่กดปุ่มรีซูมกลับไป ถ้าเกิดเกิน 3 วิเนี่ย กดปุ่มรีซูมปุ๊บรถก็จะกลับไปเร่ง ตามคันหน้าให้เหมือนเดิมตามความเร็วที่เราตั้งเอาไว้ แล้วก็สามารถตั้งระยะห่างคันหน้าได้ถึง3 step ว่าเอาระยะห่างมากแค่ไหน
คล้ายๆ autopilot นะอะไรเงี้ย
พูด ใช่แล้ว
กึ่งๆครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ฉลาดมากขนาดนั้น
กึ่งกึ่งคือ แต่มันสามารถขับเองได้เบรกเองได้
ถ้า
ตกใจมาก
ใช่ ถ้าเราปล่อยมือสักระยะมันจับได้ปุ๊บมันจะร้องเตือน ให้เรากลับมาควบคุม ระบบอื่นอีกนะครับก็จะมีพวก ระบบเตือนชนด้านหน้า พร้อมระบบช่วยเบรก ก็คือถ้าระบบตรวจจับกล้องข้างหน้าเนี่ยตรวจจับได้ว่าเรามีโอกาสเสี่ยงที่จะเบรกปุ๊บ มันจะทำการร้องเตือนให้เราเหยียบเบรกแล้วถ้าเราไม่เหยียบเบรกปุ๊บมันจะทำการเบรกให้เราอันนี้เบรกหัวทิ่มเลย ครับ
แต่เรายังไม่กล้าลองนะอันเนี้ยเสียว
อันนี้ถ้าเกิดอยากทดสอบก็คือสามารถไปทดสอบที่สนามทดสอบของทาง Toyota ตรงบางนาได้ ตรงก่อนถึงเซ็นทรัล
เขามีให้รถเขาใช่ไหม
เป็นศูนย์ใช่ครับเขาจะมีสถานีทดสอบไปเลยตามสื่อต่างๆก็มีไป
เออ
test ก่อนแล้วก็คือเหยียบคันเร่งไปจะมีระบบตัดคันเร่งให้ด้วยถ้าเกิดข้างหน้ามีเหมือนเป็นวัตถุจับได้ปุ๊บเราเหยียบคันเร่งลงไปเหยียบคันเร่งผิดอย่างเงี้ยมันจะตัดการทำงานของคันเร่งให้ แล้วก็อีกระบบหนึ่งที่ทำงานควบคู่กับทางAdaptive Cruise Control ครับก็คือระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน แล้วก็ เมื่อเราออกนอกเลนปุ๊บมันจะร้องเตือนแล้วก็ดึงกลับให้ ใช่ก็คือจะควบคุมกันไปมันก็จะมีแจ้งเตือนให้แล้วก็อีกระบบหนึ่งสำหรับสาวๆที่ติดไฟแดง นะครับนั่งเล่นโทรศัพท์เพลินๆปุ๊บแล้วคันหน้าขับเคลื่อนไปแล้วมันจะมีระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวให้ด้วยก็คือจะร้องเตือนว่ารถคันหน้าไปแล้วนะ
อืม อืม
มันก็จะร้องเตือน
บอกกับพี่มิวมาก
ใช่
อ้าวโอเค
มันก็จะเตือนให้
ไม่แต่อันนึงที่ชอบมากคือ อันนึงที่ชอบมากคือที่มันจะเบรกเองอะโดยที่ตอน
อ๋ออันนี้ก็คือ auto brake hold ครับก็คือติดไฟแดง
อันนี้ชอบมาก
ใช่ติดไฟแดงอยู่ เราเหยียบเบรกค้างปุ๊บจนหน้าจอมันขึ้นคำว่าโฮแค่นั้นปุ๊บเราก็ปล่อยเบรกได้ละ
อืมโดยที่เราไม่ต้องเหยียบค้างอะโคตรสบายดีมาก
ใช่ ขับในเมืองตอบโจทย์มาก
ใช่แล้วก็ประหยัดน้ำมันยังไงบ้าง
คันนี้ประหยัดน้ำมันตามตัวเลขที่เคลมเอาไว้ก็ประมาณ20 กิโลเมตรต่อลิตรครับแต่ว่า
ในเมือง
ในเมืองไม่ถึงก็จะได้มัน14 15 16ก็แล้วแต่ถ้าขับออกนอกเมืองไปต่างจังหวัด20 โลลิตรสบายทำได้อยู่แล้วแน่นอน ตัวนี้ประหยัดขึ้นกว่าตัวเก่า
รู้สึก เหมือนเราไปต่างจังหวัด100 กิโลเราก็เสียประมาณ5 ลิตรถึง4 ลิตร
ใช่ใช่น้ำมันก็ตกประมาณกิโลนึงบาท ไปปลายฮะถึง3 บาทได้ขับในเมือง
โอ้
แล้วก็จะมีระบบ auto high beam ให้ก็คือถ้าเราขับไปในทางมืดมากๆตอนดึกๆแล้วระบบตรวจจับได้ว่าทางข้างหน้ามันมืดมันจะเปิดไฟสูงให้
อ๋อ
auto ระบบค่อนข้างฉลาดนะครับอันนี้ลองละแล้วถ้ามีรถคันหน้าขับสวนมาปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็นไฟต่ำตามปกติ ให้เรา
อันเนี้ยมันมีสีอะไรบ้างครับ
สีเหรอครับ
สีตัวรถครับ
6 ถึง 7สีเลยครับหลักๆก็จะเป็นขาว
อืม
ขาวมุกมีขาวธรรมดาอันนี้ก็คือสำหรับตัว ตัวธรรมดา ตัวมีตัวสปอร์ตตัว smart ตัวพรีเมียมตัว premium luxury ครับ
อ๋อ
ก็จะมีสีขาว สีดำมุกสีขาวมุกอันนี้สีบรอนซ์เงินแล้วก็จะมีสีพิเศษสีส้มกับสีแดง
อืม
ใช่แล้วก็มีสีเทาเฉดใหม่เป็นเทาเข้มขึ้นมา เป็นเทาเฉดใหม่ของทาง Toyota ครับเขารู้สึกจะเป็นเทา urban หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจครับ
อืม
ใช่ครับก็มีหลากหลายสี6 ถึง 7สีให้เลือก ครับ ระบบก็จะมีเซ็นเซอร์อันนี้ข้างหน้ามีเซ็นเซอร์2ตัวข้างหลังเซ็นเซอร์อีก4ตัว
อยากไปดูข้างหน้าเลย
มา เซ็นเซอร์หน้า
อ่า
เวลามอไซค์ขับในเมืองจะค่อนข้างรำคาญนิดนึงเพราะว่า มอไซค์จะเฉียวไปเฉียวมามันก็จะร้องแล้วร้องดังมาก มีเซ็นเซอร์หน้า2ตัวสองฝั่งอันนี้ก็เป็นกล้องรอบคันอันนี้ก็เป็นกล้องหน้าที่เราเห็นในภาพเป็นกล้องหน้า
ที่เราเห็นว่าเป็น ที่เราเห็นที่มุมสูงใช่ไหมอ๋อ
ใช่ มันเกิดจากการประมวล กล้องของ4ตัวแล้วก็สร้างเป็นภาพกราฟิก
อ๋อนี่คือกล้องเนาะ
กล้องอยู่ดี
ขึ้นมาอันนี้กล้องข้าง
แล้วก็ไอ้กล่องดำก็คือข้างหน้า
กล่องดำอันนี้คือกล้องสเตอริโอคู่ เอาไว้พวก ระบบ safety sense ต่างๆจับเลนถนนจับรถคันหน้าต่างๆที่ระบบความปลอดภัย
ครับ
ระบบนี้แพงมากเมื่อก่อนจะอยู่ในพวกLexus เท่านั้น
อันนี้เรียกว่าครบเครื่องมากเลยนะคะเนี่ย
แล้วก็ ครบไหมขาดอย่างหนึ่งน่าจะเป็นระบบรักษารถให้อยู่กลางเลน
อ๋อ
ซึ่งคิดว่าน่าจะไปใส่ให้ในตัวไฮบริดที่จะเปิดตัวช่วงไตรมาสที่3เครื่องไฮบริดตัวใหม่มาลง body นี้อีกระบบหนึ่งที่นั้นอยากจะแนะนำคือควรจะต้องมีควรจะเซตเป็นมาตรฐานทุกคันเลยก็คือระบบเตือนจุดบอด
หมายความว่าถ้าเกิดมีรถมาข้างๆเราไม่เห็นมันจะขึ้นติ๊ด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 
เมื่อเราเห็นมีสัญลักษณ์อะตรงนี้
เออ
ใช่ครับ
เราจะได้รู้ว่ามีรถมานะอย่างนี้เออ
นี่เห็นไหมอะสัญลักษณ์ตรงเนี้ย
จะมีเตือนจุดบอดข้างกับเตือนจุดบอดข้างหลัง ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บแล้วมีรถ
จะมีโชว์เหมือนกัน
ตัดผ่านมามันก็จะร้องเตือนดังมากครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นไฟเตือนก่อนว่ามีรถอยู่ข้างๆนะเราอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนแต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วเราจะเปลี่ยนเลนมันจะกระพริบแล้วก็ร้องดัง เตือนว่าจะเลี้ยวจริงใช่ไหม
อืม
จะกระพริบถี่ๆขึ้นก็คือมีรถมาข้างๆแต่ถ้ามากระพริบถี่ๆคือรถอยู่ในระยะที่แบบโอกาสเกิดโอกาสเสี่ยงการชนได้
ไกลแล้ว แต่ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็แค่จะขึ้นไฟก่อนแต่ถ้ามีเสียงแสดงว่าอันตรายแล้ว
ใช่ครับก็ไม่ควรเปลี่ยนควรจะ
รอก่อน
เพิ่มความระมัดระวังในการเปลี่ยนเลน ให้มากยิ่งขึ้น
แต่ว่าดีมาก
และอีกข้อหนึ่งคือตัวนี้จะให้ดิสเบรก4ล้อ รถอีโค car ในคลาสนี้ส่วนมากจะเป็น ดรัมเบรกหลังแต่ Toyota รอบนี้ใจดีครับให้เป็นดิสเบรก4ล้อ ดิสเบรกนี้จะมากับในตัวพรีเมียมและ premium luxury ซึ่งมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense มันต้องทำงานร่วมกัน ดิสเบรกข้อดีก็คือจะทำให้เราเบรกได้ระยะสั้นแล้วก็ได้ ปลอดภัยมากกว่าดรัมเบรก
เป็นไงบ้างรุ่นนี้ภาพรวมโอเคไหม
ภาพรวมผมคิดว่า เป็นรถ มหาชนแล้วกันคือตอนนี้เขามีปรับราคาขึ้นมา10,000 บาทเนาะในรุ่น Premium Luxury คือจะเป็น 699,000 บาท ก็ยังไม่ข้าม 700,000 เมื่อเทียบ ออปชั่นช่วงล่างเทียบกับตัวเก่าคนละเรื่องครับ ตัวเก่าตัวนู้นมัน 639,000 ตัวนี้ผมตอนซื้อมา 689,000 เนาะเพิ่มมาประมาณ 50,000 บาทแต่สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มเติมก็คือ
เยอะมาก
เยอะมากครับ จะเป็นดิสเบรกหลังแล้วก็ระบบ Toyota Safety Sense ระบบเตือนจุดบอดเนาะ กล้องมองรอบคัน เยอะเลย แล้วก็
body ที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ body กว้างยาวสูง คันนี้สูงขึ้นนะ ระยะ ground clearance สูงขึ้น ตัวเก่าประมาณ120 มิล130 มิลประมาณนี้รถเก๋งธรรมดาทั่วไป แต่ว่าตัวเนี้ยสเปคเขาเคลมไว้ถึง160 มิลหรือ 16 เซนซึ่งค่อนข้างสูงมากครับก็ทำให้เราขับมั่นใจมากยิ่งขึ้น ใช่
แล้วที่สำคัญคือมันเร่งได้ค่ะ ขอบอก เกียร์มันดีขึ้น
เป็น
เร่งมากขึ้นอ่ะ
ใช่
ม้าเยอะขึ้น
ก็จริงๆมันคือเครื่องตัวเดิมของ Yaris Ativ ตัวนู้นทำการปรับเปลี่ยนทางวิศวกรรมเครื่องยนต์เปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะ เขาจูนแรงม้าเยอะขึ้น แล้วก็เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ลูกเดียวกับ Toyota Veloz 1,500 ซีซี
ซึ่งความจริงแล้วเครื่องตัวนี้แค่1,200เท่านั้นนะคะ
ใช่
แต่ว่าก็ถือว่าโอเค
ก็ ทาง Toyota เขา ลบ จุดด้อยของตัวเก่าก็คือมันอืดตีนต้นมันอืดจริงๆตัวนี้คือเซตให้ตีนต้นไวขึ้น
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
ครับแล้วก็ตัวนี้เขาใจดีให้ล้อแม็ก 16 นิ้วจากโรงงานสี two-tone ทุกรุ่นย่อย ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะแบ่งแบบตัวล่างได้ล้อกระทะเนาะใช่ไหมตัวกลางก็จะเป็นล้อ
อ๋อ
15 นิ้ว ตัวท็อปจะได้ 16 นิ้วแต่ตัวนี้คือล้อ 16 เหมือนกันหมดเลยล้อแม็ก
อ่า 6ล้อแม็ก โอเคภาพรวมคือตัวนี้ดีกว่าเดิมเยอะมาก
นี่กว่าเดิมเยอะไหมเยอะมากครับดีจนหาแบบ ตัวนี้มีแอร์หลังเพิ่มเติมด้วยนะ
มีแอร์หลัง
มีแอร์หลังแล้วก็มีUSB เพิ่มให้อีก2ชุดข้างหลังสำหรับ
ข้างหลัง perfect ค่ะชอบแล้วก็เหมือนกับมีเพื่อนอยู่ข้างๆเราตลอดมันจะมีอะไรเตือนตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดตลอดเวลาเลยไม่หลับ
ไม่หลับ ไม่หลับ ใช่ครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะถ้าไม่ติดเรื่องมันอืดนอกนั้นเขาทำมาค่อนข้างดี
<laughs> ใช่ แต่ว่าแค่เครื่อง1,200ก็ถือว่าโอเคนะ
ถ้าเกิดคุณเคยขับเครื่อง 1,800 2,000 มาก่อนก็จะรู้สึกอืดมากแต่ถ้าเราขับไปแล้วปรับตัวได้ก็คือโอเคตัวนี้พวงมาลัยคมขึ้นช่วงล่าง
ถูกต้องก็จะเครียดนิดหน่อย โอเค
เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นตัวเก่าจะนิ่มไปเลยตัวนี้จะค่อนข้าง firm มากขึ้น แล้วก็ดูเหมือนรถใหญ่
สปอร์ตใช่ไหมจะเหมือนรถใหญ่
ใช่ใช่โดยรวมก็คุ้มค่า ดีขึ้นครับอะไรที่มันไม่ดีเขาก็พยายามปรับให้มันดีขึ้น
ค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับ Toyota
ยาริสเอทีฟ
เออ
Yaris Ativ
จริงๆมันตัดชื่อออกแล้วมันจะเหลือแค่เอทีฟตัวเดียว
Ativ ก็พอ Yaris มันดูแบบว่า
yaris ก็คือมันเป็นภาพของตัว 5ประตู
น้องเทพ น้องเทพ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องนัทนะคะสำหรับกูรูเรื่องรถนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้เรื่องรถคันไหนอะไรยี่ห้อไหนบอกได้นะคะน้องเก่งทุกเรื่องเลยค่ะ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ฝากติดตามว่าครั้งหน้ามิวจะพาเพื่อนไปเที่ยวไหนหรือว่าทำอะไรนะคะวันนี้มิวกับน้องนัทไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบัาย
สวัสดีคร บ